สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นของหลังเกมเมื่อคืนนี้นะครับที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและผลปรากฏว่าเชลซีชนะไปได้2-1ครับนั่นหมายความว่าเชลซีช่วยตัดสินแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลนะครับปลดแอกที่รอคอยมายาวนาน 30 ปีครับลิเวอร์พูลทำได้สำเร็จอันนี้ต้องขอบคุณทางเชลซีด้วยนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับเชลซีก็ทำงานได้ตามเป้าหมายคือ อย่างแรกเลยเชลซีเขามีเป้าหมายของตัวเองเขาไม่ได้นึกถึงลิเวอร์พูลแม้แต่นิดเดียวเขานึกถึงตัวเองครับเพราะว่าเชลซีณตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำให้ได้ก็คือการรักษาพื้นที่ top 4เพื่อที่จะได้ต่อยอดตัวเองการที่เชลซีกลับมาเป็นขาประจำในพื้นที่ชปลหรือว่า UCL เนี่ยนั่นคือสิ่งสำคัญอันดับแรกของทีมแฟรงค์แลมพาร์ดครับเพื่อที่ได้ดึงดูดบรรดานักเตะที่คุณมองนอกเหนือจากฮาคิมซีเยกนอกเหนือจากติโมแวร์เนอร์ถ้าคุณจะไปมองเบนชีเวลถ้าคุณจะไปมองพวก เซนเตอร์ฮาฟเกรดพรีเมียมดีๆคุณจะต้องได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนครับนั่นคือเป้าหมายแรกเลยของทางแฟรงค์แลมพาร์ด ไม่ได้มองลิเวอร์พูลเลยครับไม่ได้สนใจว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ในวันนี้หรือวันไหนแต่เชลซีคิดถึงตัวเองเป็นอันดับหนึ่งเลยเนื่องจากว่าก่อนเกมที่เชลซีจะเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาได้รับข่าวร้ายนะเพราะไอ้พวกที่ตามหลังขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นแมนยูวูฟต่างชนะได้ทั้งหมดครับก็คือตอนนี้แมนยูวูฟหายใจรดต้นคอยังมีเสี้ยนหนามอีกทีมหนึ่งอย่างสเปอร์ด้วยที่กำลังจดจ้องอยู่ว่าเฮ้ย มันจะมีช่องว่างในการสอดแทรกอยู่ top 4หรือเปล่าดังนั้นสิ่งที่เชลซีจะต้องทำคือชนะแมนซิตี้ให้ได้อย่างน้อยๆต้องได้1คะแนนเอาไว้ก่อนเป็นระดับแรกครับคือห้ามแพ้เลยถ้าแพ้นี่อาจจะเสียโมเมนตัมเสียทรงความมั่นใจ และเมื่อคืนนี้นะครับทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดต้องบอกเลยว่ายกนิ้วให้ในเรื่องของแท็กติกยกนิ้วให้ในเรื่องของสปิริต ความเป็นเชลซีความเป็นพลังนักสู้ของสีน้ำเงิน คือ อย่างแรกเลยการเล่นกับแมนซิตี้ การที่จะต้องมาห้ำหั่นแท็กติกกลยุทธ์ในการต่อสู้กับทีมของเป๊ปเนี่ย มันไม่ง่ายครับ แฟรงค์แลมพาร์ดรู้ดีครับว่าทีมของเขาด้วยขุมกำลังคุณภาพของตัวนักเตะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลเนี่ยเชลซีเป็นรองแมนซิตี้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปรียบเรื่องของกองเชียร์เสียงเชียร์ด้วย นะครับดังนั้นสิ่งที่เชลซีจะต้องทำสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดจะต้องวางแผนก็คือการจะทำอย่างไรก็ได้ให้เชลซีพร้อมที่สุด ทางเรื่องของแท็กติกทางเรื่องของการวางแผนทางเรื่องของการเล่นเกมรับทางเรื่องของการเล่นเกมแดนกลางทางเรื่องของการเล่นเกมรุกในการยิงประตูเกมโต้กลับในต่างๆแล้วก็ได้เห็น ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดทำการบ้านมาได้ดีมากๆตั้งแต่การวางตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงครับ หน้าประตูเหมือนเดิม back four ใช้เรดิเกอร์กับคริสเตนเซนตรงกลางเนี่ยตอนแรกเนี่ยตามสื่อต่างๆมีการคาดกันว่าจอร์จินโญ่จะกลับมายึดพื้นที่ตัวจริงหลังจากที่พ้นโทษแบนแล้วแต่กลายเป็นว่าแฟรงค์แลมพาร์ดตัดออกจาก 11 ตัวจริงครับโดยให้เอ็นโกโลกองเต้เป็น กองกลางตัวรับขนาบข้างโดยลอสบาร์คลีย์และเมสันเมาท์ ข้างหน้ามีชิรูเป็นกองหน้าตัวเป้าด้านซ้ายคือพูลิซิตด้านขวาคือวิลเลียน ทำไมแฟรงค์แลมพาร์ดถึงใช้แผงกองกลางตรงนี้ อันเนี้ยชัดเจนครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดอ่านขาด คือเขาไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปใช้พวกนักเตะแบบเชิงสวยจอมเทคนิคอะไรมากมายลอสบาร์กลีย์อาจจะเทคนิคน้อยกว่ามาริโอโควาซิส เมสันเมาท์อาจจะไม่ใช่ตัวที่จะ มาเชื่อมเกมเปิดป้อนบอลจ่ายบอลแม่นยำเหมือนจอร์จินโญ่แต่สิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดต้องการคือความขยัน แล้วก็พลังในการวิ่ง ซึ่งเมสันเมาท์กับทางลอสบาร์กลีย์มันมี นะครับเพราะว่าเด็ก2คนนี้เนี่ยมันคือเด็กที่เติบโตมาจากเยาวชนอังกฤษ นะครับอะคาเดมี่ที่ มันซึมซับศาสตร์ลูกหนังอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวกการใช้พลังการวิ่งการเคลื่อนที่ นะครับแล้วประกอบกับผนึกกำลังกับทางเอโรกองเต้มันถือว่าน่าจะเป็นแผงกองกลางที่จะช่วยให้ เกมแดนกลางของเชลซีเนี่ยสามารถที่จะต้านทานแล้วก็ต่อกรกับ กองกลางที่เปลี่ยนไปด้วยเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวทักษะต่างๆ ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับ และข้างหน้าก็ได้มีตัวขยันอย่างพูลิซิสและวิลเลียน ที่จะคอยช่วยเหลือในเกมแดนกลางอีกแรงหนึ่งและก็สามารถเล่นเกมโต้กลับได้ในเวลาเดียวกันในขณะที่ชิรูใช้ความเก๋าประสบการณ์ การค้ำหน้า และการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม ประสานงานต่างๆใช้ชิรูมาก่อนแทมี่อับราฮัมครับนี่คือสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดเขาทำการบ้านมาแล้วก็วางแผนเอาไว้ตรงนี้ที่เหลือมันอยู่ที่หน้างานว่าเด็กของเขาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า สรุปแล้วนะครับแผนของแฟรงค์แลมพาร์ดผลงานของนักเตะของแฟรงค์แลมพาร์ด ทำได้ดีมากๆการเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสิ่งที่คุณจะต้องทำคือ อย่างแรกเลยนะฮะกระชับพื้นที่ตรงกลางให้มันแน่น แล้วก็ให้มีพื้นที่ที่จะเปิดโอกาสให้แมนซิตี้เนี่ยเล่นได้น้อยที่สุด คุณจะทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อรักษาช่องไฟตัวเอง เพื่อไม่ให้มีพื้นที่ในการที่จะให้นักเตะแมนซิตี้เนี่ยมีการต่อบอลแทงทะลุช่อง มีผู้เล่นอยู่ตรง half space ระหว่าง ผู้เล่น 2 คนของอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเพราะว่า ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเก่งมากที่จะมายืนอยู่ตรง half space ครับอย่างเช่นพวกเควินเดอบรอยพวกเดวิดซินบาเวลาที่มีนักเตะของแมนซิตี้ขึ้นเกมไปแล้วมันก็จะมี นักเตะของแมนซิตี้อีกคนหนึ่งแลบเข้ามานะครับอยู่ตรง half space เนี่ยช่องว่างระหว่าง 2 นักเตะของฝั่งตรงข้าม ตรงเนี้ย ทางแฟรงค์แลมพาร์ดครับก็เลยอ่านขาดอ่านเกมทำการบ้านมาเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีมีการซักซ้อมกำชับกำชาว่าลูกทีมห้ามเปิดพื้นที่ตรงกลางเลยเพราะว่าถ้าเปิดพื้นที่ตรงกลางเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้นเพราะพวกเควินเดอบรอยพวกเดวิดซินบา พวกอิลคายกูโดกันเนี่ยเก่งในเรื่องของการเล่น half space เก่งในเรื่องของการแทงทะลุช่องเก่งในเรื่องของการเล่นแบบชิ่ง 1-2 อะไรแบบนี้ นะครับเมื่อ แผนของแฟรงค์แลมพาร์ดได้ผลนะ เราได้เห็นเลยนะครับว่า เชลซีมีการกระชับพื้นที่ตรงกลางแน่นมาก แล้วมันทำให้ ซิตี้เนี่ยเล่นกันได้ยากมากขึ้นเควินเดอบรอยอิลคายกูโดกัน มีพื้นที่เล่นแคบลง ทำให้บอลของเกมแดนกลางของทาง แมนซิตี้เนี่ย มันถูกบีบบังคับว่าจะต้องเล่นทางด้านข้างการเปิดไปทางฟูลแบ็กการเปิดไปทางปีกริมเส้น เพราะตรงกลางมันเจาะไม่ได้พวกนักเตะอย่างกองเต้เมสันเมาท์ ลอสบาร์คลีย์ ยังรวมไปถึงพวกพูลิสิตที่ขยับหุบมาตรงกลางวิลเลียนก็เช่นกันที่ขยับหุบมาตรงกลางช่วยเหลือกันเนี่ย และมีการพยายามไล่บีบแบบตัวต่อตัวตลอดทั้งเกม มันก็เลยทำให้แมนซิตี้เล่นอย่างลำบากคุณเห็นไหมครับว่าครึ่งแรกของแมนซิตี้เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือมีโอกาสแบบเหน่งๆเลยเนี่ยคือลูกโหม่งของเฟร์นันดินโญ่ ลูกโหม่งเฟร์นันดินโญ่ลูกนั้นนะครับเกือบจะเสียบใต้คานแต่เกปาปัดทิ้งได้ ส่วนจังหวะ open play แทบไม่มีเลยครับ นะฮะ ส่วนหนึ่งครับ นอกเหนือจากต้องชมแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ดต้องชมหน้างานของนักเตะเชลซี ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ การที่แมนซิตี้เนี่ย ขาดเซกิโอ อากุโรกุลครับ พอขาดเอลกุลไปนักเตะที่จะมาเชื่อม ระหว่างปีกหรือตรงกลางที่เอลกุลมักจะทำแบบนั้นเล่นกับเพื่อน วิ่งเคลื่อนที่หาช่องว่างมันทำไม่ได้ เพราะการที่เอลกุลไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคิดเยอะไปนิดนึงไม่ได้ส่งกาเบรียลเชซุสซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติเนี่ยลงเล่นตั้งแต่วินาทีแรกกลายเป็นว่าเขาใช้เบรโนซินวาเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือ false nine สลับสับเปลี่ยนกับราฮิมเซอร์ลิงในบางครั้งบางครา มันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนหรือว่า cover ในสิ่งที่เอลกุล นำเสนอได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในกรอบเขตโทษ 18 หลาการเชื่อมเกมกับเพื่อนคือมันไม่ได้เหมือนกันครับ ตรงนี้คือการบ้านกองโตมากๆของเป๊ปนะครับในการที่จะหาตัวตายตัวแทนกับทางเอลกุลนะฮะหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือการผลักดันการเปิดโอกาสให้กับกาเบรียลเชซุสแบบเต็มตัว ตรงนี้เขาต้องทำครับจะมาเล่นแบบ false nine มาทำให้ กองหลังของเชลซีเล่นได้ง่ายมากขึ้น ก็คือเพียงแค่ว่าปิดพื้นที่ตรงกลางบีบบังคับแมนซิตี้ให้เล่นได้แต่ทางด้านข้างอย่างเดียว คือมันจะเป็นพื้นที่ที่มันแคบลงอีกครับ และพวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับเมื่อวานนี้นักเตะหลายคนของเชลซีทำได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้อันนี้ก็ cover ได้นะครับแล้วก็มีเมสันเมาท์ที่โอ้โหจอมขยัน พลังเหลือเฟือมากวิลเลียนก็วิ่งแบบไม่มีหมดนะครับช่วยเหลือทีมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวเซนเตอร์นะครับอย่างเอนเดสคริสเตนเซนเนี่ยคริสเตนเซนเนี่ยปกติแล้วนะครับโอ้โหเป็นบอลที่นิ่มมาก เป็นบอลที่เวลาที่โดนกระทุ้งกระแทกเนี่ยเขาจะยุบเขาจะพังทลายครับแต่เมื่อคืนนี้คริสเตนเซนไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมาดีดเหลือเกิน แล้วแข็งมากครับแล้วสามารถที่จะต้านทานต่อกรกับแนวรุกของแมนซิตี้ได้อย่างค่อนข้างดีแบ็กสองฝั่งก็ช่วยเหลือเซนเตอร์ช่วยเหลือแดนกลางได้ค่อนข้างดีคือภาพรวมเนี่ย เชลซีทำได้ค่อนข้างดีมากๆครับถือว่าแลมพาร์ดวางแท็กติกดี วางแผนมาได้ดีนะครับแล้วนักเตะเนี่ยหน้างานเนี่ยคือเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชเล่นได้ตามความต้องการของแฟรงค์แลมพาร์ด มีวินัยเล่นอย่างอดทนรอโอกาสตัวเองคือ การเล่นกับแมนซิตี้เนี่ย คุณต้องมีวินัยสูงมาก เล่นเกมรับต้องดีด้วย นะครับคือต้อง ต้านทานไม่ให้เสียประตูก่อน และรอฉวยโอกาสที่มันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเมื่อเกม ที่แมนซิตี้สามารถครองบอลได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้เกมของแมนซิตี้ซึ่งเซตจากแดนหลังมาอยู่แล้วเนี่ย ขยับ ดันขึ้นสูงครับพวกคู่เซนเตอร์ของแมนซิตี้เนี่ย ในเกมเมื่อคืนนี้อย่างลาป็อกอย่างเฟร์นันโยก็จะดันขึ้นสูง หรือแม้กระทั่งเวลาที่เป็นลูก set piece set play เนี่ยสองคนนี้ก็จะดันขึ้นสูงไปอยู่บริเวณกรอบเขตโทษของอีกฝั่งหนึ่งครับ และตรงนี้ครับ จุดสำคัญเลยคือตอนที่ดันขึ้นสูงเนี่ย ไอพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพวกกองกลางหรือจะเป็นแบ็กซ้ายอย่างเช่น ลูกที่เสียไปของทางแมนซิตี้เนี่ย ก็คือแบงจามินเมนดี้กับทางอิลคายกูดูกัน นะครับที่ต้องรับผิดชอบในแดนหลังแต่จังหวะนั้นเชลซีเคลียร์ออกมา แล้วประกอบกับลูกนั้นไม่มีอะไรเลยครับลูกนั้นไม่มีอะไรเลยครับแต่ว่าพลาดกันเองคืออิลคายกูดูกันกับแบงจามินเมนดี้ สื่อสารกันไม่เข้าใจ รู้ทั้งรู้ว่ามันอยู่มีสองคนคุณก็สื่อสารมันชัดเจนแต่กลายว่าเมนดี้ไม่เข้าใจภาษาหรือว่าภาษามือ body language ของทางอิลคายกูดูกันครับเลยแปะแบบทะเลอร์ทาล่าเฟ้อฟ้าซะงั้นครับโดนฉกทันทีโดนฉกเสร็จปุ๊บคริสเตียนพูลิซิชที่เมื่อคืนนี้เล่นได้ดีมากๆเหมือนกับว่าบอลกำลังมั่นใจเกมที่แล้วเขาเล่นได้ดีมากแล้วก็ยิงประตูด้วยนะครับมาถึงเกมนี้เขาก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันเพราะ เขาต้องการพิสูจน์ให้แฟรงค์ แลมพาร์ดได้เห็นว่าเขาเองก็มีคุณค่ามากพอในการที่จะเป็นตัวจริงของทีมแล้วพอได้จังหวะนั้นสำหรับคริสเตียนพูลิซิชนะครับก็คือเขารอจังหวะเขาฉกมาได้เขารอจังหวะตัวเองเขารอแม้กระทั่งอิลคายกูรันเนี่ยพลาดในการที่จะ มา cover ทางเบนจามินเมนดี้ในการที่จะเป็นตัวสุดท้ายของเบนจามินเมนดี้เพราะว่าถ้าปล่อยหรือว่ามัวแต่ประคองแบบนั้นเนี่ยถ้าผิดพลาดแค่ช็อตเดียวคริสเตียนพูลิซิชหลุดไปดวลเดี่ยวกับทางเอเดซอนได้เลยและมันเป็นเช่นนั้นครับคือคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยรอจังหวะตัวเองรอว่าเฮ้ยแม็กซิมังเมนดี้เนี่ยเองจะเข้าพรวดเมื่อไหร่สุดท้ายเข้าพรวดจริงครับ จู่ๆ ทาเลอร์ทาร่าเข้าพรวดปุ๊บเนี่ยคริสเตียนพูลิซิชรู้ครับแล้วเท้าเข้าเร็วอยู่แล้วแตะหลบแล้วก็ speed หนีทันทีครับแล้วก็ไปโดนเดี่ยวกับทางเอเดซอนพอจังหวะนั้นต้องชมเลยครับว่าเอเดซอนออกมาปิดมุมได้ดีมากคือปิดไม่ให้คริสเตียนพูลิซิชเนี่ยยิงไปที่เสาแรกของเขาแล้วบีบบังคับให้ยิงเสาไกลอย่างเดียวซึ่งเป็นมุมที่แคบมากแล้วจังหวะนั้นครับคริสเตียนพูลิซิชครับไม่ได้ยิงแบบกระแทกไปตรงๆอย่างเดียวนะเขายิงแบบเฉือนๆเพื่อให้ลูกบอลเนี่ย โค้งหนีมือเอเดซอนแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือมันยิงสวยมากครับคือโค้งหนีแล้วก็เฉียดเสาแล้วก็เสียบตะข่ายเข้าไปเป็นลูกลักษณะที่เธียร์รี่ อองรีเคยทำบ่อยมากกับตอนที่ค้าแข้งกับทางอาร์เซนอลเป็นเครื่องหมายการค้าของเธียร์รี่ อองรี และเมื่อคืนนี้คริสเตียนพูลิซิชก็ยิงได้ดีแบบนั้นคือเฉียบขาดตั้งแต่การฉกลูกบอลการรอจังหวะตัวเองการ speed หนีเบนจามินเมนดี้การดวลเดี่ยวตัวต่อตัวกับเอเดซอนการชนะ เหลี่ยมที่เอเดซอนได้ตั้งเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้เห็นว่า แมนซิตี้ก็พยายามในการที่จะยิงประตูแก้คืนจนกระทั่งมาทำได้กับทางเควินเดอบรอยลูกฟรีคิกลักษณะนั้นต้องชมเลยนะครับว่าฟรีคิกของ KDB คมมาก ยิงดีมากๆนะครับบอกเลยว่านี่คือกองกลางระดับ World Class ยิงฟรีคิกได้แบบเฉียบคมแล้วก็เฉียบขาดจริงๆนะครับแฟนเชลซีบอกว่าเฮ้ยลูกนั้นเนี่ยเกปาน่าจะเซฟได้นะแต่บอกเลยนะครับว่ามุมดิกซะขนาดนั้นบอกเลยว่า ผมกล้าพูดเลยว่าแม้กระทั่งอลิสซงเบเกอร์หรือจะเป็นเอเดซอนเนี่ยที่เป็นแนวประตูระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกก็เซฟไม่ได้ครับคือมันมุมจริงๆแล้วมันฮุกลงอ่ะ นะครับคือมันฮุกลงแบบโอ้โห บอกเลยว่ายากนะครับอันนี้ต้องชมแล้วหลังจากที่ตีเสมอมาปุ๊บเนี่ยโมเมนตัมเทไปทางแมนซิตี้ครับแต่สุดท้ายมันมีความผิดพลาดคือเฟอร์นันดินโญ่ไปทำแฮนด์บอลและเสียจุดโทษครับ VR เช็คแล้วชัดเจนว่าจงใจเจตนาทำแฮนด์บอลจริงๆเสียจุดโทษไม่พอโดนใบแดงด้วยและคนยิงก็คือวิลเลียนและวิลเลียนก็เป็นคนยิงที่เชื่อถือได้นะครับ คือเขาเองก็มีประสบการณ์เขามีความเก่าแล้วก็จิตใจนิ่งพอในการที่จะยิงประตูตรงนั้นเนี่ย ยิงเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยแทบจะจบเลยเพราะว่านำ 2-1 และแมนซิตี้เหลือ 10 คนจบเฮทันทีครับเชลซีชนะไปได้ 2-1 ทำได้ดีมากทั้งแท็กติกแล้วก็ผลงานของนักเตะในสนามในขณะเดียวกันครับแมนซิตี้พลาดแล้วเชลซีก็ฉกฉวยความผิดพลาดของแมนซิตี้ได้ค่อนข้างดีครับ เชลซีคว้า 3 คะแนนนะครับสำคัญมาก แล้วก็พวกเขาก็หายใจหายคอโล่งปอดมากขึ้นนะครับคือฉีกหนีแมนยูไนเต็ดแล้วก็วูล์ฟแฮมป์ตันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่จี้เลสเตอร์เนี่ยเหลือเพียงแค่แต้มเดียวนะครับมีโอกาสที่เชลซีจะแซงหน้าเลสเตอร์ไปยืนเป็นอันดับ 3 ในช่วงอีก นัดหน้าหรือว่า 2 นัดหน้าค่อนข้างสูงมากนะครับส่วนในขณะเดียวกันครับเชลซีต้องบอกเลยนะครับว่าเชลซีเป็นทีมแสบ เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่มีส่วนร่วมในการตัดสินสู่การเป็นแชมป์หลายครั้งนะครับถ้านับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาตัดสินอะไรแบบนี้ทั้งตัดสินแชมป์ให้ตัวเอง 3 ครั้ง ตัดสินแชมป์ให้คนอื่นอีก 3 ครั้ง อย่างเช่นในแชมป์แรกของตัวเองครับในซีซั่น 2004-2005 หรือจะเป็น 2014-2015 นะครับที่ตัดสินแชมป์ให้ตัวเอง หรือจะเป็นในปีที่เลสเตอร์คว้าแชมป์พวกเขาลงเล่นแล้วก็เก็บผลการแข่งขันที่ดีจากทางสเปอร์ได้แต้มขาดทันที หรือจะเป็นในเกมเมื่อคืนนี้ก็ตัดสินแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ได้ แล้วก็ทำให้แต้มขาดลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ 30 ปี อันนี้ต้องชื่นชมครับว่า ทั้งแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ด ทั้งความตั้งใจของเชลซีทั้งสปิริตของเชลซีที่ไม่ยอมแพ้แม้ว่ารูปเกมจะเป็นรองก็ตามทีแต่เชลซีก็ทำได้ดีมากๆครับทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้เรียบร้อยนะครับคือปลดแอกจากที่รอคอยมา 30 ปี ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสุขทั้งฝั่งเชลซีก็ดีทั้งฝั่งลิเวอร์พูลก็ดีนะครับเพราะว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขอะไรมาโอ้โหคละเคล้าผสมปนเปกัน ค่อนข้างเยอะมาก แล้วผ่านกัปตันมาหลายคนด้วยนะตลอด 30 ปีเนี่ยที่ลิเวอร์พูลไม่เคยคว้าแชมป์เนี่ยกัปตันแต่ละคน ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสอะไรแบบนี้เท่ากับจอร์แดน เฮนเดอร์สันครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันนี่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนแรกในรอบ 30 ปีเลยนะครับที่สามารถ ชูถ้วย trophy อยู่เหนือหัวแล้วก็ เถลิงบัลลังก์แชมป์ได้ตามที่ตัวเองต้องการที่ผ่านมามีใครครับสำหรับกัปตันของลิเวอร์พูลครับมีมาร์คไรท์มีเอียนรัช มีจอห์นบาร์นส์มีพอลอินส์ มีเจมี่เรดแนปร็อบบี้ฟาวเลอร์ซามีฮูเปีย แล้วก็ล่าสุดสตีเฟนเจอราร์ด ทำไม่ได้ครับในช่วงณเวลาเนี้ยใน period เนี้ย30 ปีทำไม่ได้แต่มันสิ้นสุดการรอคอยในยุคที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นกัปตันครับ นี่นะฮะคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลรอคอยมาบางคนเนี่ย เริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลมา 20 ปี รอมา 30 ปีตอนนี้อายุ 50 บางคนโอ้โหไม่เคยสัมผัสแชมป์มาเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะในชาตินี้นะสุดท้ายมาเกิดขึ้นได้ในเมื่อคืนนี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชื่นชมการทำงานของเจ้าของสโมสร ในยุคปัจจุบันบอร์ดบริหารในกลุ่มนี้รวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับที่สามารถที่จะ บริหารจัดการทั้งในและนอกสนามได้เป็นอย่างดีจำได้ไหมครับว่าเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2015 วันนั้น JK รับงานต่อจากบีรอสเบรนดอน โรเจอร์นะครับ เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลและเป็นการทำงานในต่างแดนครั้งแรกในชีวิตของตัวเองด้วย เพราะก่อนหน้านั้นคุมไมนซ์แล้วก็คุมดอร์ทมุนด์ขยับจากเยอรมันมาคุมอังกฤษ ณเวลานั้นนะครับลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 8 ของลีก ไม่มีวี่แววในการที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย แม้กระทั่งในการยึดพื้นที่ top 4 ก็ยังเหนื่อย แต่เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเขาขอเวลา 4 ปีครับ ขอเวลา 4 ปีในการที่จะปรับจูนและนำแชมป์เมเจอร์ มาอยู่กับทีมให้ได้ ถ้าเขาทำไม่ได้ภายใน 4 ปีนะ สถานีต่อไปอาจจะไปคุมทีมสวิตเซอร์แลนด์เลยก็ได้ แต่หลังจากนั้นปี 2015 เรื่อยมาถึงปี 2020 ร่วมๆเกือบๆ 5 ปี เจอร์เก้นคล็อปเขาทำได้ครับ เขาทำได้ตามคำมั่นสัญญาที่คล็อปเคยพูดเอาไว้ ในวันนั้นถึงวันนี้ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้ว และเกิดขึ้นในฤดูกาลที่ 4 ของเจอร์เก้นคล็อปด้วย ก่อนหน้านั้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคว้าแชมป์ยุโรปในรอบเกือบๆ 15 ปีซูเปอร์คัพ สโมสรโลก เจอร์เก้นคล็อปคือคนจริงครับ คนที่พูดอะไรไปแล้วเขาทำมันได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลใน Eka Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทาง แฟนเชลซีด้วยเช่นกันครับที่ชนะในเกมที่สำคัญมากๆนะครับ เอาล่ะนั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ